บทบรรณาธิการ เนติบัณฑิตไทย ภาค2 สมัยที่ 75 เล่ม 3 คำถาม ผู้รับจำนอง ยื่นคำร้องขอให้ได้รับเงินจากการขายทอดตลาดมาชำระหนี้ตนก่อนเจ้าหนี้อื่น แต่ไม่ได้ยื่นก่อนเอาทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดโดยปลอดจำนอง จะมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้อื่น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 324 หรือไม่ คำตอบ คำพิพากษาฎีกาที่ 4524/2564 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 324 เป็นการบัญญัติถึงวิธีการที่จะได้รับชำระหนี้ หรือได้รับส่วนแบ่งจากเงินที่ได้จากการขายหรือจำหน่ายทรัพย์จำนอง กล่าวคือ ผู้รับจำนองทรัพย์สินอาจยื่นคำร้องขอต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีก่อนเอาทรัพย์สินนั้นออกขายหรือจำหน่าย ขอให้มีคำสั่งตามข้ออนุ 1 อนุกไก่ หรืออนุขอไข่ อาทิเช่น ร้องขอให้เอาทรัพย์จำนองหลุดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 729 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 324 อนุ 1 อนุกไก่ ได้เป็นต้น ทั้งนี้ กรณีที่ผู้รับจำนองมิได้ใช้สิทธิ์ หรือใช้สิทธิ์แต่คำร้องขอยื่นพ้นกำหนดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 324 แม้ศาลชอบที่จะยกคำร้องขอของผู้รับจำนองเสียได้ก็ตาม ก็ไม่กระทบถึงสิทธิการบังคับคดีอื่นที่ผู้รับจำนองมีอยู่เหนือทรัพย์สิน หรืออาจร้องขอให้บังคับเหนือทรัพย์สินที่จำนองนั้นได้ ตามมาตรา 322 สิทธิของผู้รับจำนองหาได้ระงับไปไม่ เพราะสัญญาจำนองจะระงับสิ้นไป ก็เฉพาะกรณีที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 744 เท่านั้น จำนองเป็นทรัพยสิทธิ์ย่อมติดไปกับตัวทรัพย์เสมอ กรณีจำนองอสังหาริมทรัพย์ บทบัญญัติประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 324 เป็นการบัญญัติให้ผู้รับจำนองยื่นคำร้องขอก่อนเอาทรัพย์สินนั้นออกขายทอดตลาด ก็เพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดีจะได้ดำเนินการไปโดยถูกต้องตามเจตนาของผู้รับจำนอง การที่ผู้รับจำนองไม่ได้ยื่นคำร้องขอต่อศาลก่อนเอาทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาด จึงหาเป็นเหตุให้ผู้รับจำนองหมดสิทธิ์ในฐานะผู้รับจำนองไม่ เพราะเมื่อเอาทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาด หากเป็นการขายโดยการปลอดจำนองแล้ว ก็ต้องชำระหนี้จำนองให้แก่ผู้รับจำนองก่อน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 732 หากเป็นกรณีที่เจ้าพนักงานบังคับคดีขายทอดตลาดโดยจำนองติดไป การบังคับคดีแก่ทรัพย์จำนองก็มิได้ถูกกระทบกระทั่งถึงสิทธิจำนองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 324 ผู้ซื้อทรัพย์จำนองติดไป ก็ต้องรับภาระหนี้จำนองที่ติดไปกับตัวทรัพย์สินนั้น แม้ผู้รับจำนองจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 324 การบังคับคดีย่อมไม่กระทบกระทั่งถึงสิทธิของเจ้าหนี้จำนอง ซึ่งอาจร้องขอให้บังคับเหนือทรัพย์สินนั้นได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 322 ทั้งนี้หากผู้รับจำนองประสงค์บังคับจำนองก็ต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ 3 ลักษณะ 12 หมวด 4 และฟ้องผู้รับโอนทรัพย์จำนองเป็นจำเลย เพื่อให้ผู้รับโอนทรัพย์จำนองเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาต่อไป ซึ่งการขายทอดตลาดโดยจำนองติดไป หากผู้รับจำนองมิได้ร้องขอต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีก่อนเอาทรัพย์จำนองออกขาย เพื่อขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนำเงินที่ได้ จากการขาย หรือจำหน่ายทรัพย์จำนองนั้นมาชำระหนี้แก่ตนก่อนเจ้าหนี้อื่น หรือผู้รับจำนองไม่ได้ยื่นคำร้องขอต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีภายใน 15 วัน นับแต่วันขายหรือจำหน่ายทรัพย์สินนั้น เพื่อขอให้ตนได้รับส่วนแบ่งเงินที่ได้จากการขายหรือจำหน่ายมาชำระหนี้แก่ตนก่อนเจ้าหนี้อื่น ผู้รับจำนองย่อมหมดสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้แก่ตนก่อนเจ้าหนี้อื่น ดังนั้นเมื่อได้ยึดและขายทอดตลาดที่ดิน ซึ่งจำเลยที่3เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์โดยปลอดจำนองและผู้ร้องเป็นผู้ซื้อได้ แม้ผู้ร้องจะไม่ได้ยื่นคำร้องต่อศาลก่อนเอาทรัพย์จำนองดังกล่าวออกขายทอดตลาด ก็หาเป็นเหตุให้ผู้ร้องหมดสิทธิ์ในฐานะผู้รับจำนองใหม่ เมื่อเป็นการขายทรัพย์จำนองโดยการปลอดจำนองแล้ว จึงต้องชำระหนี้จำนองให้แก่ผู้ร้อง ซึ่งเป็นผู้รับจำนองก่อน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 732 คำถาม คดีก่อนถึงที่สุดแล้ว โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดี โดยจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ ศาลวินิจฉัยว่า จำเลยเป็นฝ่ายผิดสัญญา จำเลยในคดีก่อนจะมาฟ้องโจทก์ในคดีก่อนเป็นจำเลยอ้างว่าโจทก์ในคดีก่อนเป็นฝ่ายผิดสัญญาได้หรือไม่ คำตอบ คำพิพากษาฎีกาที่ 6242/2564 คดีหมายเลขแดงของศาลแขวงเชียงใหม่ จำเลยเป็นโจทก์ฟ้องโจทก์เป็นจำเลยว่า โจทก์เป็นฝ่ายผิดสัญญาว่าจ้าง เนื่องจากจำเลยทำงานปั้นไดโนเสาร์3ตัว ตามที่ได้รับการว่าจ้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่โจทก์รับมอบงานได้เพียงตัวเดียว ส่วนที่เหลือโจทก์ปฏิเสธการรับมอบโดยอ้างว่าพื้นที่ที่รับมอบยังไม่พร้อมที่จะติดตั้ง และขอฝากรูปปั้นไดโนเสาร์ส่วนที่เหลือไว้กับจำเลยก่อน หากโจทก์พร้อมเมื่อใดจะให้จำเลยไปติดตั้ง หลังจากนั้นโจทก์เพิกเฉย ขอให้โจทก์ชำระค่าว่าจ้างส่วนที่เหลือ และค่ารับฝากรูปปั้นไดโนเสาร์ส่วนที่เหลืออีก2ตัว ส่วนคดีนี้โจทก์ฟ้องจำเลยว่าจำเลยเป็นฝ่ายผิดสัญญาเนื่องจากจำเลยส่งมอบรูปปั้นไดโนเสาร์ได้เพียงหนึ่งตัวในสภาพไม่สมบูรณ์ไม่ถูกต้องตามสัญญาและไม่ยอมส่งมอบรูปปั้นไดโนเสาร์ส่วนที่เหลือขอให้จำเลยคืนเงินค่าว่าจ้างที่โจทก์เคยชำระไปก่อนแล้ว ข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาตามคำฟ้องของโจทก์ในคดีนี้จึงเป็นเรื่องที่โจทก์สามารถหยิบยกขึ้นต่อสู้เป็นข้อแก้คำฟ้องของจำเลยในคดีก่อนได้เพราะสืบเนื่องมาจากสัญญาว่าจ้างในวาระเดียวกัน ทั้งข้อเท็จจริงที่ต้องวินิจฉัยเบื้องต้นในคดีนี้ที่ว่าจำเลยส่งมอบรูปปั้นไดโนเสาร์ได้เพียงหนึ่งตัวในสภาพไม่สมบูรณ์ไม่ถูกต้องตามสัญญาและไม่ยอมส่งมอบรูปปั้นไดโนเสาร์ส่วนที่เหลือให้แก่โจทก์ตามสัญญาว่าจ้างเกี่ยวพันกับข้อเท็จจริงในคดีก่อนที่จำเลยกล่าวอ้าง หากจะพิพากษาตามคำขอของโจทก์ในคดีนี้ศาลก็ต้องวินิจฉัยประเด็นที่จำเลยกล่าวอ้างในคดีก่อนไปด้วยว่า จำเลยพร้อมส่งมอบรูปปั้นไดโนเสาร์ทั้ง3ตัวให้แก่โจทก์แล้วแต่โจทก์ก็เป็นฝ่ายไม่พร้อมจะรับมอบเองหรือไม่ ทั้งสองคดีจึงมีประเด็นข้อพิพาทที่ต้องวินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกัน และแม้คดีก่อนจำเลยจะเป็นฝ่ายชนะคดีด้วยเหตุขาดนัดยื่นคำให้การของโจทก์ แต่คดีดังกล่าวถึงที่สุดแล้วโดยศาลแขวงเชียงใหม่วินิจฉัยว่าโจทก์เป็นฝ่ายผิดสัญญาและพิพากษาให้โจทก์ชำระเงินค่าว่าจ้างส่วนที่เหลือ รวมถึงค่าฝากรูปปั้นไดโนเสาร์แก่จำเลยคำพิพากษาในคดีดังกล่าวย่อมมีผลผูกพันโจทก์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 145 วรรค 1โจทก์จะอ้างว่าจำเลยเป็นฝ่ายผิดสัญญาโดยกล่าวอ้างข้อเท็จจริงให้ผิดไปจากคำพิพากษาในคดีก่อนอันมีผลเท่ากับโจทก์ไม่จำต้องรับผิดในคดีก่อนหาได้ไม่ การที่โจทก์หรือร้องฟ้องคดีในประเด็นที่ต้องวินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันเช่นนี้อีกจึงเป็นฟ้องซ้ำตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 28 คำถาม ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีมีมูลเฉพาะข้อหาใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม โจทก์อุทธรณ์ในข้อหาอื่นที่ศาลชั้นต้นไม่ประทับฟ้อง หากศาลอุทธรณ์เห็นว่าข้อหาใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม โจทก์มิใช่ผู้เสียหาย ศาลอุทธรณ์มีอำนาจพิพากษายกฟ้องโจทก์สำหรับความผิดดังกล่าวได้หรือไม่ คำตอบ คำพิพากษาฎีกาที่ 5392/2564 บุคคลซึ่งจะมีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลต้องเป็นพนักงานอัยการหรือผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 28 และผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6 ตามมาตรา 2 อนุ 4 จำเลยอ้างสัญญาซื้อขายที่ดินระหว่างจอจานกับจำเลยเป็นพยานหลักฐานประกอบคำเบิกความของจำเลยในคดีแพ่ง ผู้เสียหายที่แท้จริงคือจอจาน เพราะการที่จำเลยอ้างส่งเอกสารดังกล่าวอาจมีผลทำให้จอจานแพ้คดี โจทก์เป็นเพียงผู้เข้าเป็นคู่ความแทนจอจานในคดีแพ่ง มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการเพื่อให้คดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลเสร็จไปแทนผู้ตายเท่านั้น โจทก์จึงมิใช่บุคคลผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดของจำเลย ทั้งมิใช่บุคคลผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 มาตรา 5 และมาตรา 6 อีกด้วย ประกอบกับพยานหลักฐานในสำนวนไม่ปรากฏว่าคดีแพ่งดังกล่าวถึงที่สุด โดยศาลมีคำพิพากษาว่าสัญญาซื้อขายระหว่างจอจานกับจำเลยเป็นสัญญาปลอมดังข้อต่อสู้ของจอจาน โจทก์ในฐานะทายาทและผู้จัดการมรดกของจอจานจึงมิใช่ผู้เสียหายที่จะมีอำนาจฟ้องจำเลยเป็นคดีอาญาคดีนี้ เพราะเหตุจากการที่จำเลยอ้างส่งสัญญาซื้อขายที่ดินระหว่างจอจานกับจำเลยเป็นพยานหลักฐานในคดีแพ่งดังกล่าว และแม้คดีนี้ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วมีคำสั่งว่าความผิดฐานใช้เอกสารปลอมมีมูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 268 ให้ประทับฟ้องไว้พิจารณา และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 170 บัญญัติว่าคำสั่งของศาลที่ให้คดีมีมูลย่อมเด็ดขาด กรณีดังกล่าวเพียงแต่หมายถึงคู่ความไม่อาจอุทธรณ์ฎีกาโต้แย้งคำสั่งศาลชั้นต้นที่ให้คดีมีมูลได้ แต่เมื่อคดีขึ้นมาสู่การพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาค 6 และศาลอุทธรณ์ภาค 6 เห็นว่า โจทก์มิใช่ผู้เสียหาย คดีไม่มีมูลความผิด ฐานใช้เอกสารปลอม ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 268 ศาลอุทธรณ์ภาค 6 ย่อมมีอำนาจพิพากษายกฟ้องโจทก์สำหรับความผิดฐานดังกล่าวได้ เพราะปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ศาลอุทธรณ์ภาค 6 มีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 วรรค 2 คำถาม คดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์และผู้เสียหายยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน หากคดีส่วนอาญายุติไปแล้ว การยื่นฎีกาในคดีส่วนแพ่ง จะต้องยื่นคำร้องขออนุญาตฎีกาต่อศาลฎีกาหรือไม่ คำตอบ คำพิพากษาฎีกาที่ 4348/2564 การยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 44/1 เป็นการใช้สิทธิยื่นคำร้องในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์มิใช่เป็นคดีที่ผู้เสียหายฟ้องเองโดยตรง จึงต้องถือว่าคำพิพากษาในส่วนที่ผู้เสียหายเรียกค่าสินไหมทดแทน เป็นส่วนหนึ่งของคำพิพากษาในคดีส่วนอาญา ทั้งการพิพากษาคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ศาลจำต้องถือข้อเท็จจริง ตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 46 ดังนั้น สิทธิในการอุทธรณ์ฎีกาเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทน ในคดีส่วนแพ่งดังกล่าว ต้องถือคดีส่วนอาญาเป็นหลัก หากคดีส่วนอาญาขึ้นมาสู่การพิจารณาของศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา คดีส่วนแพ่งก็ไม่ต้องห้ามอุทธรณ์หรือฎีกา แต่หากคดีส่วนอาญาต้องห้ามอุทธรณ์ฎีกา หรือยุติไปแล้ว ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์ คดีส่วนแพ่งก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 40 คดีส่วนอาญาไม่มีคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์ จึงยุติไปแล้วตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ดังนั้นสิทธิในการอุทธรณ์ฎีกาคดีส่วนแพ่ง จึงต้องพิจารณาตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 244/1 บัญญัติว่า ภายใต้บังคับมาตรา 247 คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ให้เป็นที่สุด และมาตรา 247 วรรคหนึ่ง บัญญัติว่าการฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ให้กระทำได้เมื่อได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา และวรรคสองบัญญัติว่าการขออนุญาตฎีกาให้ยื่นคำร้องพร้อมกับคำฟ้องฎีกาต่อศาลชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งในคดีนั้น เช่นนี้คำพิพากษาในส่วนแพ่งของศาลอุทธรณ์ภาค 6 ย่อมเป็นที่สุดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 244/1 ผู้ร้องจะฎีกาได้ต่อเมื่อยื่นคำร้องขออนุญาตฎีกามาพร้อมกับคำฟ้องฎีกา และได้รับอนุญาตจากศาลฎีกาจึงจะมีสิทธิฎีกาได้ การที่ผู้ร้องยื่นฎีกาโดยไม่ได้ยื่นคำร้องขออนุญาตฎีกามาด้วย จึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติดังกล่าว